มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้าย เนื่องในเทศกาลตรุษจีน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดเทียนทอง เทียนเงิน และธูปที่โต๊ะเครื่องสังเวย ทรงจุดธูปหางและปักที่เครื่องสังเวย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปหางและถวายสักการะ เสร็จแล้วทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง ก่อนเสด็จขึ้นพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชพิธีสังเวยพระป้ายมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ สืบทอดต่อเนื่องถึงรัชกาลปัจจุบัน เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อสมเด็จพระบรมราชบุพการี โดยจัดขึ้นเป็นประจำณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต และมอบหมายให้ผู้แทนพระองค์ประกอบพิธีที่พระที่นั่งเวหาจำรูญ และพระราชวังบางปะอินเป็นประจำทุกปี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ